ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว โลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือ เสียงโฆษณาที่ดังกระหึ่ม และที่สำคัญที่สุดคือ เสียงคิดในหัวของเราเองที่แทบไม่เคยหยุดนิ่งเลย หลายคนอาจเคยพบว่า เราใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เร่งรีบ จนบางครั้ง ปฏิกิริยาในการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวก็ไวเกินไป จนอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ต่อสุขภาพจิตของเราเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการจิตดีชีวิตเปลี่ยน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า ความเงียบที่พูดกับใจได้ดังกว่าคำพูด ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกเร่งให้เร็วขึ้น ความเงียบจึงกลายเป็นของหายากที่มีมูลค่ามหาศาลค่ะ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า จากการประมวลผลข้อมูลมากมายในแต่ละวัน คุณอาจจะเริ่มโหยหาช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองเงียบๆสักพักหนึ่ง นั่นเป็นสัญญาณที่ธรรมชาติกำลังบอกเราว่า ความเงียบอาจเป็นหนึ่งในยารักษาใจที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้เราอย่างแท้จริงค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจพลังของความเงียบ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ความเงียบที่เรากำลังพูดถึงนี้คืออะไรกันแน่ หลายคนอาจเข้าใจว่า ความเงียบคือการไม่พูด การไม่มีเสียงจากภายนอก หรือการไม่ทำอะไรเลย แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว ความเงียบที่แท้จริงนั้น เป็นสิ่งที่มาจากภายในหัวใจของเรา ไม่ได้มาจากแค่ภายนอกค่ะ นิยามของความเงียบที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือสภาวะภายในที่ไม่ถูกรบกวน ลองนึกภาพดูว่า แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะเงียบสงัด แต่หากในหัวของเรายังคงมีการพูดคุย วิจารณ์หรือคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ตลอดเวลา นั่นไม่ใช่ความเงียบที่แท้จริงเลยค่ะ มีหลักคิดที่น่าสนใจกล่าวไว้ว่า เมื่อคิดน้อยจะพูดมาก เมื่อคิดมากจะพูดน้อย และเมื่อปล่อยวางจะนิ่งเงียบ นี่คือแก่นแท้ของการเข้าถึงความเงียบจากภายในที่จะนำเราไปสู่การค้นพบ และฟื้นฟูตัวเองค่ะ พลังแห่งการฟื้นฟูจิตใจและสมอง เมื่อเราเข้าใจนิยามของความเงียบที่แท้จริงแล้ว เรามาดูกันว่า ความเงียบนี้มีพลังในการฟื้นฟูจิตใจและสมองของเราได้อย่างไรบ้าง ความเงียบกับการเข้าใจตนเอง การนิ่งเงียบในเชิงจิตวิทยา เป็นวิธีที่ช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ และทบทวนความรู้สึกของตนเองได้อย่างลึกซึ้งขึ้น ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกสับสน หรือความเครียด การได้ถอยออกมาจากความวุ่นวายภายนอก และอยู่กับตัวเองเงียบๆ จะช่วยให้คุณมีพื้นที่ในการรับรู้ความคิดจิตใจภายในตัวเอง ได้พิจารณาถึงสิ่งดีชั่วที่อาจไม่เคยได้ปลดปล่อยออกมาเลย การทำเช่นนี้จะนำไปสู่การเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงค่ะ ความเงียบกับการฟื้นฟูสมอง หลายคนอาจคิดว่าเมื่อเราเงียบคือเราไม่ได้ทำอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเงียบคือช่วงเวลาที่สมองกำลังทำงานเพื่อฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ มันคือสถานะที่ปล่อยให้ร่างกายและสมองทำงานแบบไม่ถูกรบกวนเลยจริงๆ ผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่า ความเงียบมีผลต่อสมองคล้ายกับการพักผ่อนอย่างลึกซึ้ง มันช่วยเพิ่มการสร้างเซลล์สมองใหม่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอล และยังช่วยกระตุ้นคลื่นสมองแบบอัลฟา ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสงบและความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้ความคิด ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังนั่งอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ได้ยุ่งกับข้อมูลขาเข้าใดๆ จู่ๆไอเดียดีๆ หรือวิธีการแก้ปัญหาที่ติดขัดก็ผุดขึ้นมาในหัว นั่นเป็นเพราะเมื่อเราไม่ได้ถูกรบกวนด้วยสิ่งเร้าภายนอก สมองจะมีโอกาสประมวลผลข้อมูลขาออก และสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างอิสระ ความเงียบจึงเปรียบเสมือนพื้นที่เปิดให้ความคิดของเราได้โลดแล่นและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ค่ะ ความเงียบในความสัมพันธ์ สะพานหรือกำแพง ความเงียบไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลอย่างมากต่อความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นด้วยค่ะ พลังในการสื่อสารที่เหนือความพูด มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากมายที่แสดงให้เห็นว่า การนิ่งเงียบสามารถเพิ่มอำนาจในการสื่อสารได้ เพราะบางครั้งการไม่พูด กลับมีพลังและสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณนิ่งเงียบ เพื่อแสดงว่าไม่เห็นด้วย หรือนิ่งเงียบเพื่อยืนยันสิ่งที่ได้พูดไปแล้ว หากใช้ถูกเวลา ถูกที่และถูกคน ความเงียบนี้สามารถสร้างผลกระทบที่ลึกซึ้งได้ค่ะ ความเงียบด้านบวก สร้างสะพานและไว้วางใจ หลายคนอาจเคยสัมผัสได้ถึงความเงียบที่สบายใจในความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น การนิ่งเงียบด้านบวก ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ แสดงถึงความไว้วางใจและความผูกพันที่ลึกซึ้ง เมื่อเราเงียบเพื่อฟังอย่างลึกซึ้ง เรากำลังสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด นอกจากนี้ ความเงียบยังช่วยคลี่คลายความขัดแย้งได้ด้วย โดยช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสงบสติอารมณ์ ก่อนจะหันกลับมาพูดคุยอย่างมีเหตุผลและสร้างสรรค์ค่ะ ความเงียบด้านลบ สร้างกำแพงและอาวุธทำร้ายใจ ในทางกลับกัน ความเงียบก็สามารถกลายเป็นอาวุธทำร้ายใจได้เช่นกันค่ะ Case study ที่น่าสนใจคือ การนิ่งเงียบด้านลบ ซึ่งอาจเป็นการบั่นทอนความสัมพันธ์ เป็นการลงโทษ หรือทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกถูกทอดทิ้ง ไม่มีตัวตน ไร้ค่า ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คู่รักทะเลาะกัน แล้วฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเงียบ ไม่พูด ไม่สื่อสารอะไรเลย ยิ่งเงียบก็ยิ่งกดดันกัน ทำให้ไม่กล้าสื่อสารความรู้สึกจริง ๆ นำไปสู่ความเข้าใจผิด และการสะสมความไม่พอใจ ทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งร้าวฉาน ไม่พัฒนาและห่างเหินกันในที่สุด ดังนั้นเราอาจสรุปได้ว่า การนิ่งเงียบอาจจะเป็นสะพานเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ หรือเป็นกำแพงที่ขวางกั้นหรือตัดความสัมพันธ์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเจตนาและวิธีการใช้ของเราค่ะ วิธีใช้ความเงียบอย่างสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญคือ ความเงียบควรเป็นเวลาพักใจ ไม่ใช่อาวุธทำร้ายใจ เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างสงบ มีสติแล้ว จึงควรกลับมาสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา พูดกัน ฟังกัน เข้าใจกัน ลองใช้ภาษาเชิงบวกที่แสดงถึงความเป็นพวกเดียวกัน เช่น เราเงียบกันมาสักพักแล้ว ฉันอยากเข้าใจความรู้สึกของเธอ การใช้คำว่าเราจะช่วยสร้างบรรยากาศของการเป็นทีมเดียวกัน และเปิดโอกาสให้เกิดการสื่อสารที่ดีขึ้นค่ะ การฝึกฝนเพื่ออยู่กับความเงียบและการค้นพบตนเอง แล้วเราจะฝึกฝนเพื่ออยู่กับความเงียบ และใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรบ้าง
การฝึกฟังเสียงภายใน หลายคนอาจเคยรู้สึกว่า เมื่อเราฝึกอยู่กับความเงียบได้บ้าง เราจะเริ่มเห็นว่า เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และเราฟังเสียงภายในของตัวเองได้ชัดขึ้น การได้อยู่กับตัวเอง ทบทวนชีวิต และถามตัวเองว่าอยากทำอะไร จะช่วยให้เราพบว่า สิ่งสำคัญคือการเชื่อมั่นในตัวเอง และต้องฟังเสียงของใจตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ท่าทีที่ถูกต้องต่อเสียงและการอนุญาต การฝึกเพื่อสัมผัสความเงียบ ไม่ใช่การพยายามหยุดเสียงภายนอก หรือเสียงความคิดในหัวของเราค่ะ แต่เป็นการฝึกฝนในการรับรู้และอยู่กับเสียงที่เกิดขึ้นรอบตัว ด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย ไม่ต่อต้าน และไม่พยายามหยุดเสียงเหล่านั้น เพราะเสียงภายนอกและเสียงภายใน เช่นความคิด เสียงวิจารณ์ตัวเอง ล้วนเป็นความปกติของมนุษย์ค่ะ หลักการสำคัญคือ เราไม่ต้องสู้ ไม่ต้องพยายามให้เสียงเหล่านั้นเงียบลง เราต้องอนุญาตให้เสียงเหล่านั้นมีอยู่ เช่นเดียวกับการอนุญาตให้นกร้อง หรือผีเสื้อบินอย่างอิสระค่ะ รูปแบบการฝึกปฏิบัติ เราสามารถฝึกฝนความเงียบได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และในรูปแบบที่เป็นทางการค่ะ การฝึกนอกรูปแบบ ต่อเริ่มกันก่อนเนาะ การเริ่มต้นก็คือ ลองปิดแจ้งเตือนมือถือวันละ 1 ชั่วโมง หรือนั่งเงียบๆวันละ 5-10 นาทีแบบไม่มีจุดประสงค์ใด ๆ ขณะที่อยู่ในรถไฟฟ้าหรือที่โต๊ะทำงาน ลองหยุดสักครู่แล้วฟังเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวอย่างตั้งใจ ฟังเฉยๆ ทีละเสียง โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงเสียงเหล่านั้น เคล็ดลับสำคัญคือ หยุดใช้ small talk หรือที่ครอบหูฟังหรือ headphone ค่ะ ขณะที่ฝึก เพราะเรากำลังฝึกที่จะไม่หนีเสียง และไม่ใช้เสียงกลบเสียงค่ะ การฝึกในรูปแบบค่ะ เน้นสำหรับผู้ฝึกใหม่เท่านั้นนะคะ ขั้นที่ 1 คือ อยู่กับเสียง ตั้งเวลาที่เหมาะสม เช่น8ถึง20 นาทีสำหรับผู้ฝึกใหม่ เริ่มต้นด้วยการลืมตาฟังเสียงรอบตัวอย่างตั้งใจ โดยไม่ต้องมีความคิดหรือท่าทีต่อเสียงนั้น แล้วค่อยๆ หลับตาฟังเสียงอีกครั้ง ขั้นที่ 2 ค่ะ อยู่กับตัวเอง เมื่ออยู่กับเสียงได้สบายแล้ว ค่อยพาใจกลับมาที่เครื่องอยู่ของเรา เช่น ลมหายใจเข้า ออก หรือการเคลื่อนไหวของร่างกาย สรุปก็คือ ความเงียบที่แท้จริงคือสถานะที่ปล่อยให้ร่างกายและสมองทำงานแบบไม่ถูกรบกวนค่ะ มันคือการกลับมาดูแลโลกภายในของเราเอง การฝึกสติและใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ จะเกิดประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ และช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ลองนึกถึงความเงียบที่แท้จริงเปรียบเสมือนกระจกเงาที่ไม่ได้ถูกรบกวนด้วยไอน้ำหรือคราบสกปรก หากโลกภายนอกและเสียงในหัวของเราคือไอน้ำที่เกาะกระจก เราก็จะไม่สามารถมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง หรือความคิดจิตใจภายในได้อย่างชัดเจน การฝึกอยู่ในความเงียบก็คือการทำให้ไอน้ำเหล่านั้น จางหายไป เพื่อให้เราสามารถมองเห็นภาพของตัวเองได้อย่างบริสุทธิ์และชัดเจนที่สุดค่ะ บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำแนะนำจากใคร หรือคำพูดจากคนอื่น แต่เป็นช่วงเวลาสงบสงบที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ สักที ขอให้ทุกท่านลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสัก 1-2 นาทีในแต่ละวัน เพื่อทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา กล้าที่จะฟังเสียงของใจตัวเอง แล้วกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ขอให้ทุกท่านมีความสุขที่ได้รู้จักตัวเอง และเป็นคนที่ตัวเองอยากเป็นอย่างแท้จริงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ